ก่อนที่สองเราเคยรักเคยผูกพัน ตอบฉันที่ยังรักกันใช่ ไหม ได้ไหมเธอมารักกันอย่าง เดิม
ก็จบกันไปอีกหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับ ชื่อเพลง เรารักกันอยู่ไหมนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Virgin MI นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับคุณผู้ฟังก็กำลังฟังรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับออกอากาศทาง FM 98 MHz แห่งนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับ เมื่อสักครู่ก็เหตุการณ์ระทึกขวัญเลยแล้วครับคุณผู้ฟังครับ ก็เปิดเพลงให้คุณผู้ฟังฟังอยู่ดีๆก็เครื่องคอมก็ดับไปนะครับเครื่องคอมที่ใช้บันทึกรายการนะครับ ก็ตอนนี้กู้คืนมาได้แล้วครับก็ใช้งานได้ดีตามปกตินะครับวันนี้ ตื่นเต้นกันจริงๆทั้งไฟดับทั้งคอมดับนะครับก็ ถ้าให้สันนิษฐานในทางวิศวะนะครับก็คือ ประจุไฟฟ้าในอากาศมันเยอะครับก็เลยตัวตัดไฟมันก็เลยทำงานกันบ่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันเสียหายตัวตัดไฟมันก็ต้องตัดก่อนนะครับก็ คล้ายๆสโลแกนของเครื่องตัดไฟยี่ห้อหนึ่งนะครับตัดก่อนตายเตือนก่อนไววอดอะไรประมาณนี้ก็จะหลักการเดียวกันนั่นแหละครับคือก่อนที่มันจะช็อตเสียหายต้องตัดไฟก่อนนั่นเองนะครับก็2ครั้งแล้วครับวันนี้นะครับ สำหรับช่วงที่3ครับวันนี้รายการอยู่ทางคณะวิศวะก็จะเป็น สาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรดี ก็ขอเป็นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นบทความเรื่องสาระน่ารู้เรื่องรู้จักโฟมโลหะนะครับหรือว่า Metal Foam นะครับซึ่งนำมาจาก MTech นะครับ ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในบทความเขาบอกว่าเมื่อพูดถึงวัสดุประเภทโฟมเรามักนึกถึงโฟมพลาสติกที่ใช้ทำกระทงนะครับทำกล่องบรรจุอาหาร หรือสินค้าในรูปแบบอื่นนะครับแต่ท่านทราบหรือไม่ว่านอกจากพลาสติกแล้ว วัสดุประเภทโลหะก็สามารถผลิตเป็นโฟมได้เช่นเดียวกันนะครับ โฟมโลหะเป็นวัสดุโลหะที่มีรูพรุนจำนวนมากนะครับ มีเนื้อโลหะอยู่ประมาณ 5-25% นะครับ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือโฟมโลหะประกอบด้วยอากาศเป็นฟองอากาศอยู่ภายในประมาณ 75-95% ของปริมาตรนะครับ ทำให้มีน้ำหนัก เบานะครับโฟมโลหะบางชนิดเช่นโฟมอลูมิเนียม สามารถผลิตให้มีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่าน้ำนะครับ ถ้าความถ่วงจำเพาะน้อยกว่าน้ำคือมันจะลอยน้ำได้นั่นเองนะครับนอกจากนี้โฟมโลหะยังมีสมบัติโดดเด่นในเรื่องของความแข็งนะครับ แล้วก็ความเหนียวซึ่งต่างจากโฟมพลาสติกนะครับ โดยทั่วไปผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานที่ผลิตจากโฟมโลหะจะมีลักษณะผิวภายนอกไม่ต่างจากชิ้นงานโลหะทั่วไปนะครับ เว้นแต่ถ้าผ่าชิ้นงานออกมาแล้วข้างในจะเป็นรูพุนๆนะครับเหมือนโฟมธรรมดานะครับแต่ว่ามันทำจากโลหะนั่นเองนะครับ ซึ่งโฟมโลหะนี้จะเป็นวัสดุที่ น่าสนใจสำหรับปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะครับ สำหรับการประยุกต์ใช้งานนะครับโฟมโลหะมีจุดเด่นในเรื่องของความสามารถในการดูดซับพลังงานจากการกระแทกนะครับ จึงเหมาะสำหรับการผลิตเป็นกันชนรถยนต์นะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ตลอดจน อุปกรณ์บันทึกการชนของยานของอากาศยานนะครับ แล้วก็ตัวโฟมโลหะนี่มีความหนาแน่นน้อยแต่มีสมบัติเรื่องของความแข็งแรงเฉือนนะครับหรือว่า shear strength เนี่ยมันจะสูงนะครับแล้วก็มี ความแข็งแรงแตกหักสูงนะครับจึงเหมาะกับโครงสร้างแบบแซนด์วิชนะครับที่ต้องการ วัสดุน้ำหนักเบาสามารถดูดซับพลังงานกระแทกได้ดีนะครับเป็นแซนด์วิชก็จะมี ตัวมาประกบมันไอตัวโฟมนี่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ โครงสร้างของโฟมโลหะประกอบด้วยรูพรุนจำนวนมากนะครับทำให้สามารถป้องกันเสียงได้ดี จึงมีการประยุกต์ใช้เป็นวัสดุดูดซับเสียงนะครับ โครงสร้างที่เป็นรูพรุนของโฟมโลหะนี่ ทำให้มันมีพื้นที่ผิวมากนะครับสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีเหมาะที่จะ ประยุกต์ใช้เป็นอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับแล้วก็ตัวโฟมโลหะนี่มีโครงสร้างแข็งแรงมีน้ำหนักเบานะครับจึงเหมาะกับงานทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับ โฟมโลหะนี่มีที่มาอย่างไรนะครับก็ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาโฟมโลหะสามารถย้อนกลับไปตั้งแต่ถึงปีคศ 1943 ก็จะประมาณ 70 ปีผ่านมาแล้วนะครับนายเบนจามินซอสนิกนะครับได้จดทะเบียนสิทธิบัตรกระบวนการผลิตโฟมโลหะไว้เป็นคนแรกนะครับ หลังจากทำโฟมโลหะ ที่เบนจามินใช้นะครับหลักการเขาก็คือใช้การเติมไอโลหะชนิดหนึ่งลงในโลหะเหลวอีกชนิดหนึ่งภายใต้ความดันสูงนะครับ โดยใช้ความร้อนแก่โลหะ2ชนิดนะครับเช่นปรอทและอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ ซึ่งมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่างกันนะครับในภาชนะปิดควบคุมความดันนะครับ เมื่อให้ความร้อนแก่อลูมิเนียมจนหลอมเหลวจุดหลอมเหลวอลูมิเนียมมันจะประมาณ660องศาเซลเซียสนั่นเอง ปรอทนะครับให้ความร้อนแก่อลูมิเนียมจนหลอมเหลวในตัวปรอทซึ่งมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่ำกว่าก็จะกลายเป็นไอนะครับ เพราะว่าจุดเดือดของปรอทก็คือ356องศาเซลเซียสแต่ว่าของอลูมิเนียมคือ660องศาเซลเซียสนะครับ แล้วเราก็ให้มันผสมกันอยู่ในภาชนะปิดนะครับและภายใต้สภาวะความดันสูงนะครับ ไอของประหลอดจะละลายหรือว่าแทรกตัวอยู่ในอลูมิเนียมเหลวได้นะครับเมื่อ ลดความดันและหยุดให้ความร้อนแก่ภาชนะไอประหลอดที่อยู่ในอลูมิเนียมเหลวจะแยกตัวออกมานะครับแล้วก็ขยายตัวเกิดเป็นฟองก๊าซขึ้น เมื่ออลูมิเนียมเหลวเย็นตัวกลับไปเป็นของแข็งก็จะได้เป็นโฟมอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งโฟมโลหะที่ได้จากการผลิตด้วยวิธีนี้จะมีลักษณะ เป็นแบบเซลล์ปิดนะครับคือมีผนังกั้นระหว่างช่องว่างของรูพรุนเหล่านั้นนะครับ ซึ่งกระบวนการผลิตโฟมโลหะของซอสนิกเนี่ยมีข้อจำกัดหลายอย่างได้แก่ต้นทุนสูงเพราะว่าใช้ประหลอดนะครับแล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ วิธีนี้จึงเหมาะกับโลหะบางชนิดเท่านั้นนะครับและสามารถ ผลิตโฟมโลหะได้น้อยปริมาณน้อยนะครับ แล้วก็ฟองอากาศไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับซึ่งกระบวนการผลิตนี้จึงไม่เป็นที่แพร่หลายนะครับแต่ว่าเป็นกระบวนการที่ มีคนคิดเป็นคนแรกก็คือนายเบนจามินซอสนิกนั่นเองนะครับแล้วก็จดสิทธิบัตรไว้ด้วยนะครับ ก็กระบวนการผลิตโฟมโลหะก็จะประมาณนี้นะครับคือคำว่าโฟมนี่ก็คือของแข็งที่มีรูพรุนเยอะๆนะครับทำให้ ความหนาแน่นมันต่ำมันก็ บางชนิดมันก็ลอยน้ำได้นะครับมันก็มีสมบัติในการดูดซับแรงกระแทกดูดซับเสียงได้ดีอะไรพวกนี้ก็ใช้เป็นฉนวนใช้เป็นอะไรได้นะครับนั่นเองนะครับ ก็ เป็นสาระน่ารู้ดีๆจาก รายการจากทางคณะวิศวะนะครับซึ่งนำบทความนี้มาจาก MTech นะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งบทความนี้แปลโดยคุณบุญยลักษณ์กาญจนะวรวณิชนะครับ ก็สาระดีเราฟังกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพัก ฟังเพลงเพราะๆกันอีกสักหนึ่งเพลงแล้วก็ กลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
เพราะว่าฉันไม่หล่อดำอย่างกับอีกาไม่มีออร่าไม่น่ามอง แต่ฉันชอบเธอจริงๆอยากเอาใจเธอมาคล้องรับรองจะทำให้ได้ ขอแค่เพียงแต่รอขอแค่เพียงแต่คอยฉันจะเบิกเงินในธนาคารทุกบาทขอแค่เธอเก็บใจเอาไว้ก็แล้วกันเพราะฉันจะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีไปทำเมโซนาใส จะฉีด ผิวให้ขาวให้แดงให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน จะเก็บเงินไว้ไปสักคิวหนึ่งหน้าไปฉีดค้างไปก่อนสิวไปแล้วกรามจะครองใจเธอให้ได้ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อไป จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ ขาวและคิ้วต้องดกดังต้องโด่งใช่ไหมจึงจะยอมให้ฉันเข้าตา รวมและต้องคันเทพเธอจึงปรารถนาเงินรอซุปตาไม่นาน ขอแค่เพียงแต่รอขอแค่เพียงแต่คอยฉันจะเบิกเงินในธนาคารทุกบาทขอแค่เธอเตรียมใจเอาไว้ก็แล้วกันเพราะฉันจะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีไปทำเมโซนาใส จะฉีดผิวให้ขาวให้แดงให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน จะเก็บเงินไว้ไปสักคิวหนึ่งหน้าไปฉีดค้างไปก่อนสิวไปแล้วกรามจะครองใจเธอให้ได้ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อไป จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ จะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีไปทำเมโซนาใส จะฉีดผิวให้ขาวให้แดงให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน จะเก็บเงินไว้ไปสักคิวดึงหน้าไปฉีดค้างไปก่อนสิวไปแล้วกรามจะครองใจเธอให้ได้ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อไป จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมการผลิต โดยมุ่งเน้นในการเพิ่มทักษะความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ให้กับนักศึกษาในระดับวิชาชีพชั้นสูง ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น และพื้นที่ใกล้เคียง เพิ่มศักยภาพแก่ประชาชนในท้องถิ่น ให้ดำรงชีพโดยพึ่งพาตนเอง พร้อมทั้งเสริมสร้างสมรรถนะในวิชาชีพอย่างเป็นรูปธรรม สอบถามโทร 085 102 0491 087 456 9889 และ 082 453 3052 หรือที่เว็บไซต์ cpru.ac.th มิติใหม่แห่งการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มุ่งสร้างบัณฑิตคุณภาพ จากอุตสาหกรรมภูมิภาค สู่อุตสาหกรรมอาเซียน และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น
ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทางรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ ที่จบไปนะครับเป็นเพลงสนุกๆจากวงไอน้ำนะครับชื่อเพลงซุปตาในใจเธอนะครับก็ พยายามดิ้นรนอยากจะเกาหลีกันนะครับ ให้สาวรักสาวหลงงั้นเถอะนะครับเพลงนี้นะครับ ก็เป็นเพลงสนุกๆจังหวะ มันๆนะครับจากวงไอน้ำนะครับ ก็สำหรับ ช่วงสุดท้ายของทางรายการวันนี้นะครับ เราจะมี สาระน่ารู้อีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันสั้นๆนะครับ จาก MTech เจ้าเก่านะครับของกระทรวง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันสาระน่ารู้เรื่องการเลือกใช้เครื่องครัวโลหะนะครับ ด้วยเหตุที่โลหะมีสมบัติการนำการถ่ายเทความร้อนที่ดีนะครับมีความแข็งแรงทนทานมีอายุใช้งานยาวนานนะครับผนวกกับความมันวาวของโลหะนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่มนุษย์นิยมนำโลหะที่ต่างๆมาใช้เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับอย่างไรก็ดีโลหะแต่ละชนิดก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนะครับ ดังนั้นการเลือกใช้เครื่องครัวโลหะและข้อควรระวังในการใช้งานจึงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ เครื่องครัวประเภทแรกที่จะพูดคุยวันนี้ก็คือเครื่องครัวประเภทอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเป็นโลหะที่นิยมผลิตเป็นเครื่องครัวต่างๆเพราะราคาไม่แพงนะครับเครื่องครัวที่ทำด้วยอลูมิเนียมนอกจากจะมีน้ำหนักเบาแล้วยังร้อนเร็วนะครับเพราะอุณหภูมิเพราะอลูมิเนียมนำความร้อนได้ดีนะครับ แต่เครื่องครัวอลูมิเนียมก็มีข้อด้อยคือ มันรับความร้อนได้ดีมันก็สูญเสียความร้อนได้ดีด้วยมันก็ทำให้ความร้อนสูญเสียมันสูงทำให้เก็บความร้อนได้แป๊บเดียวมันก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นรอยขูดขีดได้ง่ายนะครับนอกจากนี้ยังสามารถทำปฏิกิริยากับอาหารที่เป็นกรดมีรสเปรี้ยวอย่างนี้นะครับดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องครัวอลูมิเนียมในการประกอบอาหารที่มีรสเปรี้ยวจัดนะครับยกเว้น เครื่องครัวอลูมิเนียมที่ได้รับการเคลือบผิวมาแล้วนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเครื่องครัวสแตนเลสนะครับสแตนเลสเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับสแตนเลส เป็นเหล็กกล้าที่มีองค์ประกอบของโครเมียมนะครับ ชุบ จะเป็นเหล็กแล้วก็ชุบโครเมียมมันเองนะครับก็เรียกว่าสแตนเลสเพราะว่ามันไม่มีสนิมนะครับ มีองค์ประกอบของโครเมียมตั้งแต่ 11.5% ขึ้นไปนะครับเครื่องครัวสแตนเลสมีข้อดีหลายประการไม่ว่าจะเป็นความสวยงามความแข็งแรงทนทานทนต่อแรงขูดขีดไม่เป็นสนิม ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร แต่ว่าเครื่องครัวสแตนเลสมีข้อด้อยในเรื่องของนำความร้อนไม่ดีนะครับราคาแพงแล้วก็มีน้ำหนักมากก็คือมันหนักนั่นเองนะครับสแตนเลสที่นำมาผลิตเป็นเครื่องครัวมีด้วยกันหลายเกรดนะครับ ได้แก่เกรด 18/0 18/8 18/10 นะครับ แต่บริษัทผู้ผลิตเครื่องครัวที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย อย่างยกตัวอย่างเช่นตาหัวมะลายตานกนางนวลอย่างนี้ก็จะใช้สแตนเลสเกรด 18/10 นะครับ ซึ่งตัวเลข2จำนวนนี้บอกถึงร้อยละของ โลหะโครเมียมและก็โลหะนิกเกิลในเนื้อตัวเครื่องครัวนี้นะครับเช่นสแตนเลส 18/10 นี่จะเป็นสแตนเลสที่มีโครเมียมอยู่ ร้อยละ 18นะครับแล้วก็มีนิกเกิลอยู่ร้อยละ 10 นั่นเองนะครับปริมาณนิกเกิลที่เพิ่มขึ้นในช่วยให้สแตนเลสมีความแข็งแรงทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดีนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวสารสาระน่ารู้จาก ทางศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองนะครับก็ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทางรายการของคณะวิศวะนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ มีฝากประชาสัมพันธ์สำหรับหน่วยงานต่างๆที่ต้องการ ร่วม บริการทางวิชาการนะครับหรือว่าร่วมทำวิจัย กับคณะวิศวะนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะว่ามีคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญหลายด้านนะครับถ้าอยากจะให้ร่วมทำวิจัยหรือว่าขอบริการทางวิชาการก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็อีก อย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับผู้ใจบุญนะครับที่ต้องการอยากจะบริจาคพวกวัสดุฝึกสำหรับนักศึกษาวิศวะนะครับเครื่องมือช่างที่เก่าแล้วมันใช้ได้อยู่เก่าแล้วแต่ว่าท่านไม่ได้ใช้เพราะท่านซื้อของใหม่มาแล้วอะไรเป็นประมาณนี้ท่านก็มา บริจาคได้ที่คณะวิศวะเพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกใช้กันนะครับ หรือจะบริจาคทุนการศึกษาก็ยินดีนะครับทางคณะวิศวะของเราเพราะว่าเด็กที่มาเรียนก็ เป็นเด็ก ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งก็ทราบกันอยู่แล้วว่าฐานะทางบ้านก็จะอยู่ในระดับปานกลางถึงต่ำนั่นเองนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็ คณะวิศวะนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็จะไปแนะแนวการศึกษานะครับ โดยเราได้ร่วมกับโรงเรียนกวดวิชา Terminal Knowledge ชัยภูมิในตัวเมืองชัยภูมินะครับจะไปแนะแนวการศึกษาที่โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะครับในวันศุกร์หน้านะครับวันศุกร์ที่7 กันยายนนะครับ 2555 ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 12 น.นะครับก็นักเรียนที่สนใจถึงจะไม่ได้อยู่โรงเรียนชายนะครับ ถ้าสนใจจะไปฟังแนะแนวการศึกษาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเพราะว่าไม่ได้แนะแนวเฉพาะอาชีพวิศวกรนะครับแนะแนวทุกอาชีพหลากหลายอาชีพซึ่งเป็นรุ่นพี่ ที่โรงเรียนชายนี่แหละนะครับที่จบไปประกอบอาชีพแล้วก็กลับมาแนะแนวให้น้องๆได้ รับรู้กันรับฟังกันนะครับก็ ซึ่งงานนี้ก็เป็นโรงเรียน กวดวิชา Terminal Knowledge ชัยภูมิในเมืองชัยภูมิก็ร่วมกับโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิจัดขึ้นนะครับในวันศุกร์หน้านะครับผู้ที่สนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องการรับสมัครนักศึกษานะครับทั้งคณะวิศวะคณะพยาบาลทั้งมหาวิทยาลัยชีวิตนะครับก็กำลังรับสมัครกันอยู่เพื่อที่จะเริ่มเรียนกันใน ภาคเรียนที่2นะครับภาคปลายนะครับ ภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2555 นะครับซึ่งเริ่มรับสมัครกันแล้วตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงกลางเดือนไปปลายเดือนนั่นแหละนะครับ ซึ่งแต่ละคณะก็จะวันปิดรับสมัครก็จะต่างกันซึ่งท่านสามารถไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ cpru.ac.th นะครับหรือถ้าเป็นของทางคณะวิศวะก็จะดูที่เว็บไซต์ ของมหาลัยก็ได้หรือว่าเว็บไซต์ของคณะก็คือ en.cpru.ac.th นั่นเองนะครับ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้สำหรับการรับสมัครนักศึกษาสำหรับ ภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา 2555 นี้นะครับก็ ช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็ต้องไม่ให้อุปสรรคเราเยอะๆนะครับไฟดับคอมดับบ้างอะไรบ้างแต่ก็จัดรายการลุล่วงไปได้ด้วยดีครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังมาตลอด1ชั่วโมงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับผมผู้ดำเนินรายการคืออาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับสัปดาห์หน้าผมคงไม่สามารถมาจัดรายการได้นะครับเพราะว่าต้องไปราชการไปสัมมนาที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับก็อาจจะมีอาจารย์ท่านอื่นมาจัดรายการแทนอะไรประมาณนี้นะครับก็ สัปดาห์หน้าเห็นไม่มีเสียงของผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับสัปดาห์ ถัดไปก็จะมาจัดรายการตามปกตินะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ความสัมพันธ์ที่เกิดในวันที่ผ่าน ทำให้ใจ